สวัสดีนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนพบกับรายการ aksononlearn กับคุณครูนิวครับคุณครูสำริดจิวรประพัฒน์วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาภาษาไทยของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กันกับเรื่องแรกเลยครับลูกการพัฒนาทักษะการอ่านในเรื่องของการอ่านออกเสียงการอ่านเป็นทักษะพื้นฐานที่เราจะต้องทำได้นะลูกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะได้อ่านอะไรบ้างสิ่งที่เราอ่านต้องอ่านอย่างไรมีหลักการมีวิธีการฝึกฝนอย่างไรไปดูกันเลยก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับคุณครูมีกลอนดอกสร้อยมาให้นักเรียนได้อ่านกันก่อนนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะ แมลงเอ๋ยแมลงผึ้งเที่ยวเคล้าคลึงดอกไม้ใช้เกสร ได้น้ำหวานเก็บไว้ในรังนอนไม่เดือดร้อนเพราะขยันหมั่นทำงานเปรียบบัณฑิตรักการอ่านหนังสือปัญญาคือน้ำผึ้งซึ่งหอมหวานยิ่งอ่านมากยิ่งมีปรีชาชาญความคิดอ่านฟูเฟื่องเปรื่องปราดเอ่ย กลอนดอกสร้อย108โดยคุณทัปปนีนาคทัพนะครับได้พูดถึงแมลงผึ้งลูกที่เขาบอกว่าถ้าแมลงผึ้งตัวไหนอยากมีน้ำผึ้งเก็บไว้มากๆก็ต้องออกทำงานขยันออกหาน้ำผึ้งเช่นเดียวกับบัณฑิตบัณฑิตคือใครลูกบัณฑิตคือผู้ที่มีความรู้ถ้าบัณฑิตอยากมีความรู้มากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งอ่านให้มากขึ้นเท่านั้นดังนั้นเด็กๆอยากมีความรู้ไหมลูกอยากเป็นผู้รอบรู้ไหมถ้าอยากรอบรู้เราต้องอ่านให้เยอะนะลูกนะ เรามาดูอันแรกกันเลยนะลูกนะคือการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว การอ่านออกเสียงคืออะไรลูกการอ่านออกเสียงก็คือการอ่านเปล่งเสียงเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจความหมายนะคุณครูเน้นเลยนะลูกนะตรงที่ว่าให้ผู้ฟังเข้าใจความหมายดังนั้นเราไม่ได้อ่านให้ตัวเองฟังแล้วนะลูกนะเรามีผู้ฟังแล้วและผู้ฟังจะต้องเข้าใจสิ่งที่เราอ่านด้วยนะครับส่วนร้อยแก้วลูกคือถ้อยคำที่พูดและเขียนในชีวิตประจำวันไม่มีการบังคับฉันทลักษณ์นะก็เหมือนกับเป็นการเขียน ออกมาเป็นคำพูดทั่วไปนะลูกนะโดยการเปล่งเสียงนี้จะต้องออกเสียงให้เป็นไปตามความนิยมและเหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่อ่านมีการใช้ลีลาของเสียงเพื่อถ่ายทอดอารมณ์ไปสู่ผู้ฟังซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์ร่วมคล้อยตามไปกับเรื่องราวตามบทประพันธ์นั้นๆซึ่งรสของบทประพันธ์ลูกในวรรณคดีไทยเราจะมีทั้งหมด4รสด้วยกันนะลูกนะ มี 1. สาวรจนี 2. นารีปราโมท 3. พิโรธวาทัง และ 4. สารปังคพิสัย เรามาดูทีละรสกันนะลูกนะสาวรจนีลูกเป็นรสที่ชมโฉมชมความงามของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ถ้าชมเราจะถือว่าเป็นสาวรจนีทั้งหมดนะลูกนะส่วนนารีปราโมทนารีแปลว่าผู้หญิงปราโมทแปลว่ายินดีนะลูกนะดังนั้นบทนารีปราโมทก็คือผู้หญิงมีความรู้สึกยินดีเพราะอะไรลูกเพราะอะไรเพราะมีคนมาจีบนั่นเองนั่นคือบทของการเกี้ยวพาราสีนะลูกนะพิโรธวาทังเป็นไงเสียงครูนิวเข้มขึ้นไหมลูกพิโรธวาทังคือบทโกรธบทตัดพ้อบทประชดประชันและสุดท้ายลูกสารปังคพิสัย สารปังคพิสัยคืออะไรก็คือบทเศร้าโศกคร่ำครวญรวมไปถึงลูกเราคิดถึงใครเราก็สารปังคพิสัยด้วยเหมือนกันนะลูกนะ ต่อมาเลยนะลูกนะการจะอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วเรามีหลักเกณฑ์ในการอ่านอย่างไร เรามาดูกันเลยนะลูกนะเข้าใจเรื่องที่อ่านเสียงดังพอเหมาะอ่านให้สนอฟังรื่นหูอ่านให้ดูเป็นธรรมชาติเน้นเสียงให้เหมาะกับใจความใช้เสียงสื่ออารมณ์สบสายตามีบุคลิกภาพที่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันทีละหัวข้อนะลูกนะอันแรกลูกเข้าใจเรื่องที่อ่านเข้าใจเรื่องที่อ่านคืออะไรเราก็ต้องศึกษาสาระสำคัญศึกษาเรื่องที่อ่านก่อนหนูต้องมีการเตรียมตัวนะลูกนะต้องมีการฝึกซ้อมไม่ใช่ว่าอยู่หน้างานเสร็จปุ๊บเอาบทมาอ่านเลยไม่ได้นะลูกนะเพราะมันอาจจะทำให้หนูเว้นวรรคได้ผิดพลาดพอเว้นวรรคผิดพลาดแล้วอาจจะทำให้ผู้ฟังไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดพลาดได้นะลูกนะต่อมาเสียงดังพอเหมาะต้องไม่ดังหรือเบาจนเกินไปเพราะถ้าดังเกินไปลูกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ผู้ฟังก็จะปวดหูเจ็บหูแล้วก็ไม่อยากฟังเบาก็เช่นเดียวกันนะลูกนะผู้ฟังก็อาจจะโดนดึงสมาธิโดนดึงความสนใจไปที่อย่างอื่นมากกว่าดังนั้นระดับเสียงต้องพอเหมาะนะครับต่อมาอ่านให้สนอฟังรื่นหูคือต้องอ่านให้คล่องอ่านให้ชัดถูกต้องตามอักขระวิธี อ่านให้ดูเป็นธรรมชาติเวลาอ่านลูกให้อ่านอย่างไรให้เหมือนกับการพูดปกติมันจะได้น่าฟังนะลูกนะเน้นเสียงให้เหมาะกับใจความใช้เสียงในการแบ่งจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องเช่นช่วงไหนต้องใช้เสียงอ้อนวอนนะเสียงอ้อนๆนะครับช่วงไหนใช้เสียงดุหรือช่วงไหนต้องเป็นน้ำเสียงที่จริงจังก็ต้องเลือกใช้เสียงให้เหมาะกับใจความนั้นต่อมานะลูกนะใช้เสียงสื่ออารมณ์ใส่อารมณ์ในการอ่านให้เหมาะกับเนื้อเรื่อง แต่อันนี้ลูกไม่ใช่ว่าพอเรื่องเศร้าปุ๊บหนูร้องไห้โชว์คนฟังก็ไม่ได้นะลูกนะเพราะว่าจะทำให้การฟังหรือการอ่านในตอนนั้นเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องได้นะครับหรือหลายคนเป็นไหมลูกแกฉันมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟัง เป็นไงสุดท้ายคนเล่าคนพูดคนอ่านตลกเองสุดท้ายแล้วไม่มีใครตลกเลยนะลูกนะมีแต่คนอ่านที่ตลกอยู่คนเดียวนะลูกต่อมาสบสายตานักเรียนสังเกตนะเวลาที่คุณครูสอนหนังสือตรงนี้คุณครูไม่ได้ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือนะลูกนะคุณครูก็ต้องมองผู้ฟังไปด้วยนะลูกนะเพื่อที่ว่าจะได้ เกิดความเป็นธรรมชาตินะครับและสุดท้ายลูกมีบุคลิกภาพที่ดีไม่ว่าจะเป็นการยืนการนั่งการจับบทเราก็ต้องมีความมั่นใจและจับบทอย่างสง่างามคุณครูมี keyword 4 คำลูกสายตาน้ำเสียงอารมณ์และฝึกซ้อมสายตาคืออะไรสายตาคือหนูต้องดูในตัวบทนะลูกนะว่ากำลังจะอ่านอะไรสายตาต้องใช้ในการมองผู้ฟังน้ำเสียงต้องเหมาะสมอารมณ์ต้องเข้ากับใจความและการฝึกซ้อมไม่ใช่ว่าเราอ่านงานอยู่ประเภทเดียวลูกเราต้องฝึกซ้อมหลายๆอย่างนิทานบทความนิยายข่าวนะลูกนะต้องฝึกซ้อมหลายๆอย่างแล้วจะทำให้เราเนี่ยอ่านร้อยแก้วได้อย่างเก่งดีมีประสิทธิภาพนะลูกนะ ต่อมาลูกในการอ่านบทร้อยแก้วเราก็จะมีเครื่องหมายการแบ่งวรรคตอนที่จะช่วยในการฝึกการอ่านออกเสียงมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยลูกเครื่องหมายทับ1อันนะเราจะเรียกว่าวรรคน้อยเว้นจังหวะสั้นๆครึ่งลมหายใจนะลูกนะ เครื่องหมายทับ2อันลูกเราจะเรียกว่าวรรคใหญ่เน้นจังหวะที่ยาวกว่าวรรคสั้นเมื่อสักครู่นี้วรรคน้อยเมื่อสักครู่นี้นะลูกนะแล้วมักจะปรากฏในช่วงของการที่จบข้อความตอนใดตอนหนึ่งหรือเป็นตอนจบย่อหน้านะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้ลูกเราเรียกว่าเสียงหนักเน้นหรือเพิ่มน้ำหนักเสียงในคำคำนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการอ่านบทร้อยแก้วนั้นนะลูกนะมีวิธีการอ่านบทอะไรบ้าง อันแรกลูกเป็นการอ่านบทบรรยายอันที่สองเป็นการอ่านแบบพรรณนา นะลูกนะซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความใกล้เคียงกันมากลูกเขาต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นการบรรยายจะเป็นการเน้นให้ผู้ฟังเข้าใจเรื่องพูดว่าณตรงนั้นมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะลูกนะดังนั้นในการอ่านบทบรรยายหนูต้องอ่านให้ถูกต้องชัดถ้อยชัดคำเว้นวรรคเหมาะสมเน้นเสียงตามความสำคัญของใจความ เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจอย่าลืมนะลูกนะอ่ะเรามาดูตัวอย่างตัวบทกันแบบบรรยาย อย่าลืมนะขีดเส้นเน้นเสียงหนัก เครื่องหมายทับ1อันวรรคน้อยเครื่องหมายทับ2อันวรรคใหญ่นะลูกนะ ในปัจจุบันกล่าวกันว่าเราอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์หรือเรียกอีกอย่างว่าโลกไร้พรมแดน แต่จะเรียกอย่างไรก็ตามเถิดการอ่านก็เป็นกระบวนการสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาคนในศตวรรษนี้ เห็นไหมลูกการที่เรามีเครื่องหมายเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ย อ่านออกเสียงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะลูกนะคราวนี้เรามาดูการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วแบบที่2คือการอ่านแบบพรรณนา เมื่อสักครู่นี้บรรยายคือแค่ให้เข้าใจใช่ไหมลูกแต่พอเป็นพรรณนาดูเลยคุณครูใส่หัวใจไว้เลยว่าผู้ฟังจะต้องเห็นภาพและมีอารมณ์คล้อยตามดังนั้นเราจะอ่านพรรณนาอย่างไรอันแรกลูกถูกต้องคล่องชัดเจนออกเสียงเป็นธรรมชาติน้ำเสียงและอารมณ์ต้องเหมาะกับเนื้อหา อ่ะอย่าเสียเวลาลูกไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ฉันเป็นสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆอยู่ในลำคลองฉันไหลผ่านบ้านเรือนชุมชนต่างๆบางครั้งมีคนทิ้งขยะลงมาใส่ฉันทำให้ตัวฉันมีกลิ่นเหม็นเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไป เห็นไหมการใช้คำก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้อ่านนั้นทำไมลูกเห็นภาพขออภัยครับ เพื่อให้ผู้ฟังนั้นเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะลูกนะ คราวนี้เรามาดูการอ่านออกเสียงแบบที่2คือการอ่านออกเสียงบทร้อยกลองบทร้อยกลองคือบทประพันธ์ที่แต่งตามฉันทลักษณ์นะลูกนะมีกฎข้อบังคับถึงเรื่องของจำนวนคำเรื่องของจำนวนวรรคมีการอ่านต้องแบ่งจังหวะให้ดีแบ่งลีลาให้ดีท่วงทำนองต้องเป็นไปตามลักษณะของคำประพันธ์แต่ละชนิดเราสามารถอ่านออกเสียงบทร้อยกลองได้2อย่างลูกแบบแรกคือการอ่านออกเสียงแบบธรรมดาเราจะเรียกการอ่านออกเสียงแบบธรรมดาว่าการอ่านบทร้อยกลองทำนองร้อยแก้ว นะลูกนะกับแบบที่2คือการอ่านทำนองเสนาะนะซึ่งหลายคนน่าจะเคยฝึกเนาะการอ่านทำนองเสนาะก็จะมีการเค้นเสียงหลบเสียงการเอื้อนเสียงนะลูกนะเรามาดูกันทีละแบบกันนะครับการออกเสียงธรรมดานะลูกนะก็เหมือนการพูดปกติเช่นเดียวกับการอ่านร้อยแก้วลูกแต่ต้องเน้นจังหวะตามฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์นั้นๆนะครับส่วนการอ่านทำนองเสนาะก็อย่างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ลูกจะมีการออกเสียงเป็นระดับเสียงเป็นทำนองเหมือนกับเสียงดนตรีมีการเอื้อนเสียงเน้นสัมผัสทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์คล้อยตามนะลูกนะคราวนี้ หลักเกณฑ์การอ่านเราจะอ่านบทร้อยกลองอย่างไรให้ดี อันแรกเลยลูกเราต้องศึกษาฉันทลักษณ์ก่อนว่าฉันทลักษณ์แบบนี้มีจำนวนคำกี่คำการแบ่งวรรคของแต่ละวรรคนั้นต้องแบ่งอย่างไรตรงไหนต้องเน้นเสียงตรงไหนต้องเบาเสียงลงนะครับต่อมาลูกเมื่อเราเข้าใจเรารู้ฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์นั้นแล้วเราก็ต้องอ่านให้ถูกหลักของคำประพันธ์นั้น ออกเสียงให้ชัดเจนโดยพลันไม่เสียงดังหรือค่อยจนเกินไปและแบ่งวรรคตอนรู้จักทอดหลบและเอื้อนเสียงนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีนะตัวอย่างให้ฟังในตอนท้ายนะลูกนะอย่าลืมติดตามกันไปนะครับ หลักเกณฑ์การอ่านต่อมาลูกเน้นเสียงสัมผัสทุกอักษร ก็คือคำที่รับสัมผัสกันต้องออกเสียงให้ชัดถ้าเป็นสัมผัสนอกต้องทอดเสียงให้มีจังหวะที่ยาวกว่าธรรมดาเอื้อสัมผัสเพิ่มความไพเราะในทุกตอนอันนี้นะลูกนะบางคำเราจะต้องปรับการออกเสียงลูกเพื่อให้เกิดสัมผัสในการอ่านบทร้อยกลองจะได้ไพเราะยิ่งขึ้นเช่นปกตินะลูกนะในคำนี้เราจะอ่านว่าอะไรลูก ซื่อสัตย์กะตะเวทีใช่ไหมครับแต่เพื่อให้การอ่านบทร้อยกลองนั้นมีสัมผัสในคือไพเราะยิ่งขึ้นจากกะตะเวทีเราก็จะออกเสียงใหม่เป็นซื่อสัตย์กัตตะเวทีเพื่อให้สัตว์กับกัดมันทำไมกันลูกคล้องจองกันไพเราะยิ่งขึ้นหรือจะเป็นบทไหว้ครู ขอเคารพอภิวันอันนี้คือการอ่านตามตัวอักษรที่ถูกต้องใช่ไหมแต่เพื่อให้การอ่านนั้นไพเราะยิ่งขึ้นเราก็ต้องปรับจากอภิวันเป็นอบพิวันดังนั้นเราก็จะอ่านใหม่เป็นเคารพอบพิวันรบก็จะสัมผัสในกับคำว่าอบเห็นไหมการอ่านร้อยกรองของหนูก็จะไพเราะยิ่งขึ้นบางครั้งลูกเราต้องรวบคำให้ตกพยางค์ที่ต้องการนะเช่นเราต้องรวบจาก3พยางค์เหลือ2พยางค์นะเพื่อให้ตรงกับฉันทลักษณ์นั้นแล้วก็มีศิลปะในการใช้เสียงรู้จักการเอื้อนรู้จักการใช้เสียงแสดงความรู้สึกให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่อง แล้วก็เอื้อนเสียงและทอดจังหวะให้ช้าลูกเมื่อจบบทประพันธ์คราวนี้ นะลูกนะคุณครูก็จะมี วิธีการอ่าน บทร้อยกรองให้นักเรียน3อันด้วยกันลูกอันแรกการอ่านกลอนสุภาพหรือกลอน8อันที่2ลูกการอ่านกาบยานี11และอันสุดท้ายการอ่านโคลงสี่สุภาพนะลูกนะซึ่งนักเรียนสามารถเอาไปฝึกอ่านได้เพราะในหนังสือเราเนี่ยมีบทประพันธ์ตามนี้เลยนะลูกนะ มาอันแรกลูกการอ่านกลอนสุภาพหรือกลอน8เมื่อจากชื่อก็รู้แล้วว่าแต่ละวรรคมี8คำแต่ทีนี้ลูกในการแต่งกลอนสุภาพหรือกลอน8สามารถมีจำนวนคำได้ตั้งแต่7ถึง9คำนะลูกนะการแบ่งจังหวะการอ่านก็แตกต่างกันถ้าเป็น7เราจะแบ่งเป็น2 2 3ถ้าเป็น8คำเราจะแบ่งเป็น3 2 3และถ้าเป็น9คำเราจะแบ่งเป็น3 3 3เรามาดูตัวอย่างกันมาฟังตัวอย่างกันนะลูก กลอนสุภาพ8คำประจำบ่อน อ่าน3ตอนทุกวรรคประจักษ์แถลง ตอนต้น3ตอน2ต้องแสดง ตอน3แจ้ง3คำครบจำนวน กำหนดบทระยะกะสัมผัส ให้ฟาดฟัดชัดความตามกระสวน วางจังหวะกะทำนองต้องกระบวน จึงจะชวนฟังสนอเพราะจับใจจากประชุมลำนำของหลวงธรรมาภิมลนะลูกนะ ที่คุณครูบอกว่าเรื่องของการรวบคำนี่ไงลูก ในวรรคที่2เลยประจักษ์แถลงเห็นไหมประจักษ์แถลงจริงๆมี4พยางค์แต่คุณครูรวบคำว่าแถลง ให้สั้นที่สุดเป็นประจักษ์แถลงโอเคไหมลูกนี่คือการรวบคำนะลูกนะ อ่ะประเภทต่อมาการออกเสียงกาบยานี11ลักษณะของกาบยานี11ก็คือ ข้างหน้ามี5คำข้างหลังมี6คำดังนั้นเราก็ต้องแบ่ง5กับแบ่ง6วรรคหน้าที่มี5คำลูกเราจะแบ่งเป็น2 3วรรคหลัง6คำเราจะแบ่งเป็น3 3มากันเลยนะลูกนะจากกาบเหเรือของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร เรื่อยๆมาร้อนๆทิพากรจะตกต่ำ สนธยาจะใกล้ค่ำคำหนึ่งหน้าเจ้าตราตรู เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาพลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดาย เห็นไหมถ้าวรรคหน้ามี5เราจะแบ่งเป็น2 3วรรคหลังจะแบ่งเป็น3 3และสุดท้ายลูก โคลงสุภาพ โคลง4สุภาพนะลูกนะโคลงสี่สุภาพลูกลักษณะของเขาที่เราดูง่ายๆเลยวรรคทางซ้ายนี่เลยนะลูกวรรคทางนี้ จะมี5คำ เราก็จะแบ่งเป็น2 3ก็ได้หรือ3 2ก็ได้ขึ้นอยู่กับความหมายของคำนะลูกนะส่วนข้างหลังลูกบางวรรคก็จะมี2บางวรรคก็จะมี4ถ้าวรรคไหนมี4เราจะแบ่งเป็น2 2ส่วนคำในวงเล็บลูกเราจะเรียกว่าคำสร้อยจะมีหรือไม่มีก็ได้อ่ะเราลองมาฝึกอ่านกันนะลูกนะจากโคลงโลกนิตนะครับของกรมพระยาเดชาดิศรนะลูกนะ นาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยบ่อธรรมเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีเป็นไงพอเรามีเครื่องหมายพอเรามีความรู้เรื่องของบทประพันธ์การอ่านก็จะง่ายยิ่งขึ้นเป็นไงบ้างลูกอันนี้เป็นตัวอย่างแค่3บทประพันธ์นะลูกนะเพราะว่าในหนังสือหลักและการใช้ภาษาของเรายังมีวิธีการฝึกอ่านบทประพันธ์ประเภทร้อยกลองอีกมากมายถ้านักเรียนคนไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมถ้านักเรียนคนไหนนะลูกนะอยากที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถเปิดหนังสือเล่มเขียวๆของเราได้เลยนะลูกนะตอนนี้หมดเวลาแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education